เราเป็นผู้หนึ่งที่ต้องเดินไปข้างหน้าและคนที่เดินมาตามข้างหลังเนี่ย ก็คือเขา นั้นเราคืออนาคตของเขา และเขาคืออดีตของพวกเรา นั้นเราเคยผิดหวังกับอดีตมาเป็นอย่างไรบ้าง เราคงไม่ต้องมาเจรไน แต่เรามาร่วมสร้าง ลูกหลานของเราที่เป็นอดีต ให้เขามีวัดเป็นของเขาบ้าง ให้เขามีพื้นที่ของเขา แล้วก็ช่วยดูด้วยนะต้นไม้ที่เขาพากลับไปเนี่ย ให้พ่อแม่ชื่นใจของเขาบ้างเช้าขึ้นมาโอ้ย ดอกไม้ของเธอนะออกดอกแล้วนะ มันเขียวกระจีดีนะ แต่ระวังนะรดน้ำจนกระทั่งน้ำ เจิ่งนองแล้วก็ท่วมต้นมันนะก็เรียบร้อยเลยลูกนะ นั้นถ้าน้ำมากมันก็ตายน้ำแห้งมันก็ตายนะทำพอดีนี่ทำอย่างไร นับว่าเป็นกิจกรรมที่ รู้จักเอาของ ที่น่าเล่นให้เด็ก พอปลูกปั๊บไม่นานก็เป็นดอกแล้วแต่ใส่น้ำมากมันก็ตายน้ำแห้งมันก็ตาย นั้นก็ขอให้ทุกท่านจงได้ช่วย ปลูกต้นไม้นี้กับลูกๆด้วยดูแลเขาด้วย แล้วเขาเองก็จะมีความสุขใจ ท่านเชื่อไหมว่าถ้าเราให้เขารักต้นไม้ รักสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้กลางข้างบ้านเนี่ยนะ ลูกของท่านจะอยากกลับบ้านนะฮะ ตอนนี้เขามาเขาไม่มีสิ่งไหนที่เป็นเรื่องที่เป็นความรักของเขาเลย เขาก็เลยไม่รู้อยากจะกลับมาทำไม มีโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง เวลามาสมัครเรียน เขาให้เอาสิ่งที่เด็กนั้นรักมาหนึ่งชิ้นด้วย เขารักอะไรต้องเอาไปแล้วเขาก็ทำห้องให้เลย ห้องให้เก็บสมบัติความรักของเขา พอไปถึงโรงเรียนปั๊บเขาจะวิ่งไปอุ้มกอดสิ่งนั้น แล้วเด็กก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้นน่าน่าทึ่งอ่ะเพราะเขาเอาความรักมาให้ แล้วให้เขาเอาความรักไปไว้ที่โรงเรียนเด็กก็อยากไปโรงเรียนเพราะไปหาความรักเขา ในตอนนี้เขาได้ต้นไม้นะเขารัก ท่านช่วยถนอมความรักนี้ดี และขยายผลปลูกตรงไหน ขยับไปจนกระทั่งปลูกต้นไม้กินได้ฉันใช้เรียกว่าถ้าต้นไม้ปลูกแบบนี้ในต้นไม้สวนประดับ แต่ถ้าปลูกต้นไม้ที่กินได้ฉันเรียกว่าสวนประแดก นั้นก็ขอให้มีต้นประแดกอยู่ที่บ้านไว้บ้างก็จะดีเอาละเสียงกลองก็ดังขึ้น
ขอตบท้ายรายการนิดครับท่านเจ้าคุณ
ครับผม